อันดับแรกเราก็จะมาต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเบคอนลงไปนะคะ ก็คือหมูสามชั้นนะคะ เอาลงไปต้มเลยนะคะ ในน้ำเดือดนะคะ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชา อ่า พอต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาลงมาใส่ชามได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ส้อมนะคะ จิ้มจิ้มจิ้มก่อนนะคะ จิ้มจิ้มไปทุกชิ้นเลยนะคะ ให้ทั่วแต่ไม่ต้องพรุนมาก ถ้าจิ้มพรุนเกินไป หนังหมูจะไม่ฟูมากนะคะทุกคน พี่เพนก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ นิดหน่อยนะคะ เกลือทาขัดขัดผิวนะ อ่า พี่เพนจะไม่ใช้การแช่น้ำส้มสายชูนะคะ พี่เพนจะใช้แค่แตะ แตะเอาเบาๆ แล้วก็มาถูถูกับเกลือนะคะ ที่ไม่แช่น้ำส้มสายชู เพราะว่าพี่เพนไม่ชอบเปรี้ยวนะคะ กลัวมันซึมเข้าเนื้อเนื้อหมูนะคะ ก็เลยใช้วิธีทาเอาบนหนังหมูอย่างเดียวนะคะ พอขัดผิวเสร็จก็ทิ้งไว้นะคะ สักประมาณ สิบ นาทีนะคะ หนังหมูก็จะเริ่มออกเหงื่อแบบนี้นะคะ แล้วพี่เพนก็จะใช้กระดาษเช็ด กระดาษซับมันออกแล้วนะคะ พี่เพนก็เอาเข้าเตาอบลมร้อนนะคะ เอาเข้าไปเลยสี่ชิ้นนะคะ เอาอบพร้อมกันเลย พี่เพนอบประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศา พอครบหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็นี่เอาออกมาเลยเหลืองเหลืองอร่ามนะคะ เหลืองอร่ามแล้วก็หนังหมูเขาจะแห้งดีมากทุกคน พี่เพนลืมลืมหั่นให้มันเป็นร่องนะคะ ทุกคนไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็ฟูเหมือนกันนะคะ ฟังเสียงได้นะคะ มันแห้งนะคะ อันนี้คือมันแห้งดีมากเลย อบเสร็จแล้วพี่เพนทิ้งเอาไว้ค้างคืนนะคะ ถึงค่อยมาทอดตอนเช้านะคะ ก็ทอดหมูไปด้วย พี่เพนก็อีกเตาหนึ่งพี่เพนก็ต้มขนมจีนไปด้วยนะคะ นี่ทอดเสร็จแล้วสวยงามไหมเอ่ย สี่ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ เดี๋ยวหั่นเนื้อในให้ดูนะคะว่ากรอบขนาดไหน หมูกรอบเสร็จแล้วก็มาเตรียมตำพริกใส่กระเทียมได้เลยค่ะ พี่เพนมีถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วแขก แบบนี้นะคะ หอมดีนะคะ อร่อยนะคะ ใช้แทนถั่วฝักยาวบ้านเราได้เลยนะคะ นำมาจัดพาข้าวนะคะ มีขนมจีนแล้วก็มีดักแด้ด้วยนะคะ นี่หั่นให้ดูเนื้อในอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ น่ากินไหมคะ?